สวัสดีครับ มาเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะครับวันนี้ หลายตัวอยู่ เกือบร้อยเดี๋ยวเบิ่งคลิปกันครับ คอกแปะ เอาใครเอามาเล่นเนี่ย
พ่อค่ะ ออกไปดีกว่าพ่อออกมาอุ้มหน่อยได้ไหม
แพะน้อยครับ แพะแพะน้อย <laughs> ตัวเท่าแตงโมเลย
ถ้าเตรียมโมช่วยไหนล่ะ
ครับ คอกแพะคอกแกะครับเอาหลาย
ตัวใหม่นะตั้งตัวใหม่
ไอ้วะ
ตั้งตัวใหม่นะ
เออ นั่นพี่มันเหรอ นั่น ไม่จำนั่นพี่มันเหรอ
อ่าปล่อยลงมาแล้ว
ไม่จำ ไม่จำนั่นพี่มันเหรอ
โอ้โห เยอะเลย
เดี๋ยวเราต้องมองหาแม่มาต่อ
หนึ่ง
นั่นไงแม่มันพี่จำได้แล้ว
สอง นั่นไงเจอแล้วที่กอจ้าจ้า
ตัวนั้นมันท้องเหรอ
ใช่ มันเหมือนตะคอนนะ
อือหือ
ไม่รู้ว่า
นี่
มันเป็นตัวเมีย
ดวงอยากรู้ว่าตัวผู้จ๊ะตัวผู้มันมันนั่งได้ไหมอ่านวัว
ตัวไหนตัวไหนแพะตัวไหนแกะนี่ลูก
ขาข้างนี้มันเจ็บ
ฮะ
ก็สีน้ำตาลไม่มีสีขาว
เหรออันนี้ อันนี้ อันนี้แกะเหรอ
อย่าพูดเลยนะ
แล้วกับแกะ
แกะกิน แกะกินฝั่งนี้เหรอ
ใช่ถ้ามันอยากกินกันไหนเราก็ให้มันกินไปเลย
อ
ไม่อยากืยุ่งมันหนูสายมันก็กินอาหารมั้งมันกินเนื้อกินเนื้อกับแม่มันเหรอราชาเหรอ
ม มันมีกี่ตัวเนี่ย
ถ้ารวมกับตัวเล็กด้วยมันน่าจะเป็น
อุ้ยไม่ใช่มัน
ให้มันตัวอ่ะอย่าไม่บอกนะ ถ้ามัน ถ้ามันตัวเข้าตัวเนี้ย ถ้ามันตัวเข้าตัวนี้แล้วใช่ไหมแต่ตัวเข้าตัวเนี้ยกินได้เลย แต่ว่าตอนนี้มันเล็ก
ไหมไหม
แล้วรู้สิถ้าพยาพ่อมันจะไม่กินหิวใช่ไหม
อะตอมมานี่อะตอม
ไม่หิวสิต้องมันกินเป็ด
ไม่รู้ว่าไปฝันแล้วหนูก็ลืม
ฟันแพะนั่นนะ
มันจริงไหมฝันแท้หนูนุ่ม
ไปแล้ว
แพะแพะมันปีนได้เหรอ
ปีนได้
เห็นไหม
ไม่ใช่สิมันยืนได้ มันจะยืนกินไม้ไม้อะไรพวกนี้แหละ
อ๋อเหรอไอ้ไอตัวน้อยเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
นี่ไงของวางมันอยู่ตรงนี้
แค่มันกินหญ้าด้วย
เราตัวมัน
พ่อแพ้กินหญ้าแพ้กินหญ้า
แพะกินหญ้ามันกินใบกระถินมันกินใบกระถิน
กินหญ้าเนี่ยหญ้าอยู่กลางผ่านนี้ไงหญ้าอยู่ข้างนอก
เหรอ
กระดูกมัน
เองก่อนไม่เอาตัวลงมากินตัวไหนก็ได้ไม่ได้กินแกะ
อืมมันจะ
เมื่อเอาแกะมากินหรือแพะไม่ก็เอากิน
ตัวเล็กมีกี่ตัวเนี่ย
น่ะมีพวก
เนี่ยตัวนี้เล็กสุกอ่ะ
เหรอ
อันนี้เล็กสุกในข้อนี้ละ
มีพวกมันอีกหนึ่ง
อุมานี่ดิอุมานี่
พวกมันอยู่ไหนไอ้ความพวกมันอยู่ไหน
ตัวเท่าไอโมเลยเหรอ
ฮะ
ตัวเท่าไอโมเลยเหรอ
ไม่ใช่ก็
ไม่มันไม่ได้ตัวเข้าไอโมถ้าอุ้มแล้วมัน ถ้าอุ้มแล้วมันเสมอจากไอโมมันต้องเสมอเท่าปล่อยสิที่จะจับมันไปอยู่ตอนลมๆ
เดินมาหาพ่อ
อืม
มันหมดแรงอยู่
อืมตอนนี้มันหมดแรง
แต่
อืม
อยู่แม่ถ้ามันไม่หมดแรงมันจะร้อน เนี่ยมันจะขยับจุ๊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 บเลย
เนี่ย
เดี๋ยวให้มันอยู่ตอนเริ่มๆตอนนี้นะ
ไอ
แล้วมัน
ไอจุนไอจุนเลี้ยงแกะเหรอไอจุนน่ะ ไอจุนเป็นเด็กเลี้ยงแกะเหรอ
เอ้ย
ได้ยินน้อง
น้องพยายาม
ยาได้แล้ว
น้องพยายามเดินอะแต่ว่ามันเดินไม่ได้
แต่มากกว่านั้นเดี๋ยวแพ้มันก็โดนไต่หน้าเดี๋ยวแพ้ก็กินหน้า
โอ้มากินแป๊บเดียวใกล้หมดเลย
แพ้ตัวไหน
ปล่อย
มันเจ็บของข้างมั้ง
มันเจ็บขั้นเนี้ย
เพราะว่ามันยังไม่กินอันนั้นเลย กินเร็วเร็ว
ปากเย็นยินเลย
อืม โอ้โห กินแป๊บเดียวหมดเลย
ดูหนูไปแพ้
หลายตัวมากเลย
ไม่อยากแพ้ตัวน้อยจริงๆน่ารัก
แตงโม เดี๋ยวตุ๊กตาไปตีมันทำไม เอาไอ้นี้ แกะมันกินมันกิน
แค่ตัวน้อยเหมือนมันยังไม่หายดีเท่าไหร่อ่ะ
แกะมันกินไอ้นี่ใช่ไหม เขาเรียกอะไรเนี่ยลำเหรอ มันกินลำด้วย ตุ๊กตา ตุ๊กตา ตุ๊กตามานี่
กิน กินน้ำ
พาน้องไปดูตอนแดด
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ
ไปพาน้องไปอยู่พาน้องไปอยู่ตอนแดดนี่แหละ
เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะตามบ้านเฮา
เอาไหม
เอาว่าอีกตัวนึงให้แพ้ตัวน้อยดีกว่า
ว่าน
นะ
มันยังกินไม่เป็นลูกมันเพิ่งคลอด
ถ้ามันโตมามันจะกินเป็น
อ่ะใช่ มันมันยังกินไม่เป็น
ใช่ มันหิวนมแล้วพ่อมันหิวนม ตามเรา
เนี่ย
มัน มันอืมกลัวให้น้องมันนอนให้น้องอ่านเดิน
มันน้องพอเดินได้อยู่
เนี่ย
แต่ว่าขาข้างนึงมันไม่เสมอกันไง
พี่ปาม พี่ปามพี่ปาม